จอกข่าวร้อนวมข่าวลึกทนีนี้นะคะเรามา ดูกันอีกกลุ่มหนึ่งค่ะนะคะซึ่งก็มีความเคลื่อนไหวกันเช่นเดียวกันนั่นก็คือทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์นะคะซึ่งในวันนี้ได้มีการประชุมคณะกรรมาการบริหารพรรคประชาธิปัตย์โดยมีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพักนะคะเป็นประธานในการประชุมค่ะและที่ประชุมนะคะก็ได้มีมติออกมาก็คือการคัดคา้านการนำร่างพรบอปองดองเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรอย่างถึงที่สุดนะคะและพร้อมกันนี้ก็ได้มีการประกาศจุดยืน3ข้อด้วยกันเพราะฉะนั้นเราจะไปพูดคุยกันถึงท่าทีแล้วก็จุดยืนดังกล่าวของพรร ประชาธิปัตย์กับทางคุณสาธิตวงนองเตยสสตรังพักประชาธิปัตย์ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยนะคะพร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสาธิตค่ะครับสวัสดีครับคุณบุรดนครับค่ะตกลงพอจะเปิดเผยได้อย่างคะสําหรับจุดยืนของพักเนี่ยนะคะสามข้อดีกันในการคัดค้านร่างพรบปลงดองนะคะครับความจริงแล้วเป็นการประชุมสสของพักนะครับตอนบ่ายสองโมงกว่าวันนี้นะฮะค่ะแล้วเราก็หารือกันเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะเคร่งเครียดนะครับ พรรคก็มีจุดยืนสามข้อต่อเรื่องข้อหยัดบ,บองดองก็คือว่านหนึ่งเราเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่จะไม่นําไปสู่ความบองดองอย่างแท้จริงแต่เป็นเรื่องของการที่จะไปล้างผิดโดยเฉพาะคบพิพากษาของศาลซึ่งมีอยู่แล้วนะครับก็เป็นการขัดหลักมิติรัฐมิติธรรมดังนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าจะคัดค้านกฎหมายฉบับนี้ไม่ให้มีการน,นําเสนอผู้พิพากษก็คือว่าถ้าเกิดว่าผู้ที่ สนอกฎหมายนี้ได้ถอนกฎหมายนี้ออกไปเสียเนี่ยก็คิดว่าสถานการณ์ก็จะคลี่คลายและนําไปสู่การปรองรองอย่างแท้จริงนะครับอ,อันที่สองก็คือเราจะมีการให้ความรู้เรื่องกฎหมายนี้กับประชาชนในขอบขายทั่วประเทศนะครับโดยจะเริ่มต้นจากการจัดกิจกรรมวันเสาร์นี้นะฮะซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมของการเชิญน,นักวิชาการเนี่ยมาให้ความรู้ทางกฎหมายซึ่งอยู่ในระหว่างประสานงานแล้ก็คงยะแถลงข่าวต่อไป หลังจากนั้นก็คงมีการขยายการให้ความรู้กฎหมายไปทั่วประเทศครับข้อสุดท้ายก็คือเราเห็นว่าเราเคารพสิทธิ์ของประชาชนทุกกลุ่มทุกคนนะครับที่จะออกมาแสดงความเห็นในการที่จะคัดค้านไม่เห็นด้วยกับการนํากฎหมายปรองดองนี้เข้าสู่สภ,ภาเราถือว่าเป็นสิทธิ์ของคนที่จะชุมนุมแสดงความคิดเห็นได้ภายใต้กรอบของกฎหมายและรัฐธรรมนูญครับค่ะเห็นมีข่าวออกมาว่าคุณอภิสิทธ์เองเนี่ยนะคะได้ระบุไว้เลยว่า ให้สิทธิ์กับบรรดาสสที่จะลงมาสนับสนุนในการคัดค้านร่างพรบฉบับนี้จริงเท็จยังไงคะเราก็สนับสนุนการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญและอยู่ภายใต้ขอบของกฎหมายของทุกคนครับค่ะเพราะงั้นใครที่จะไปเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่อภายใต้กรอบของกฎหมายเนี่ยในส่วนตัวของแต่ละคนก็สามารถที่จะกระทาได้ครับหมายความว่าวันพรุ่งนี้นะ,นะคะในส่วนพรรคประชาธิปัตย์เองก็จะมาร่วมชุมนุมกันอยู่ที่หน้าสภาด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ ความให้เหนในส่วนพ,พรรคประชาธิปัตย์เราก็ทําหน้าที่ของเราในรัฐสภาครับส่วนว่าประชาชนที่มาจากที่ไหนอะไรอย่างไรเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของแต่ละท่านที่จะมากันส่วนสสที่เขาจะออกไปร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนตัวภายใต้รัฐนูญและกฎหมายซึ่งเขาสามารถที่จะทําได้ครับค่ะทีนี้กลัวไหมคะว่าจะถูกมองเพราะว่าทางพรรคเพื่อไทยเองก็มักจะพูดอยู่เสมอๆเน่ะนะคะ,นนะ,คะเกี่ยวกับการทําหน้าที่ของทางพ,พรรคประชาธิปัตย์ เออไม่มีอะไรต้องกลัวครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดแล้วอของสาธารณการเมืองในประเทศถ้าถึงขั้นที่ออใครมีอำนาจนะครับเคยทำความผิดเคยโกงเ<ม>คยถูกตัดสินผิดมาแล้ววันหนึ่งเนี่ยมีอำนาจมาออกกฎหมายลบล้างคับิพากษสาของศาลได้ประเทศมันอยู่<ต>ไม่ได้ครับ<ม>ระบบกฎหมายอยู่ไม่ได้ฉะนั้นเราถือว่าเป็นสำนึกของพลเมืองไทยทุกคนภายใต้ระบอบประชาธิปไตย ม,มีพระมหาศาัตร์คงเป็นประมุกที่จะต้องร่วมกันแสดงออกครับอืมค่ะที่นี้มีข่าวออกมาอย่างหนาหูน่นะคะว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นในขณะนี้เนี่ยจับมือกับพันธมิตรแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวที่เป็นปัญหาความขัดแย้งกันอยู่น่นะคะคือยากที่จะลงรอยกันแต่าวันนี้เนี่ยจับไม้จับมือกันแล้วเราใช้คำว่าเราสนับสนุนทุกฝ่ายนะครับที่ออกมาคเคลื่อนไหวเพื่อที่จะคัดค้านกฎหมายฉบับนี้ เรื่งใครก็ตามที่เคลื่อนไหวภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญและกฎหมายเนี่ยเราสนับสนุนให้ดําเนินการเป็นที่วันเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะมากล่าวหานะครับวันไหนว่าเอ๊ะการจับมือครั้งนี้จะนําไปสู่การรัฐบงบาลเนี่ยตอบได้เลยว่าไม่มีนะครับมันเป็นเรื่องของการคัดค้านตัวกฎหมายที่จะไปทําลายหลักนิตรัฐนิติธรรมของประเทศเท่านั้นนะครับส่วนคําว่าจับมือเนี่ยก็แล้วแต่ที่มีความกันไป เราใช้คําว่าเราสนับสนุนการแสดงออกของประชาชนทุกกลุ่มครับ,รบแลวเราอยากให้คนที่ไม่เห็นด้วยและคัดค้านเนี่ยได้ออกมาแสดงสิทธ์แสดงเสียงของท่านเพราะเรื่องนี้เนี่ยเราจะอยู่เฉยนิ่งดูดายไม่ได้นะครับไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยหลักนิติรับนิติธรรมก็จะถูกทําลายโดยสิ้นเชิงครับค่ะปิดท้ายนิดนึงค่ะคุณสาธิตคะมองว่าการชุมนุมเนี่ยนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ไอ้วันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนี้เนี่ยนะคะจะสามารถเนี่ยนะคะ คัด้านกับร่างพรบอรองดองนั่นนะคะให้ถูกถอนออกมาจากที่ประชุมสภาผู้แทนรัษดรได้ไหมคะผมเป็นห่วงนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจเพราะว่าดูท่าทีของคนในรัฐบาลเนี่ยก็เป็นท่าทีที่ท้าทายประชาชนมากนะครับเช่นคุณวัฒนาเมืองสุกเกที่ออกมาบอกว่าเขาจะยื่นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามะนะครับแล้วเขาเองก็อาจจะมั่นใจในมวลชนของเขาแต่ผมมองอย่างนี้ครับว่า การชุมนุมก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าคงจะขยายขอบข่ายของการที่จะแสดงความคิดเห็นในเชิงคัดคานมากกว่านี้จะเป็น SMS ผ่านสื่อต่างๆจะเป็นใน f c e e o o o โซเชียลมีเดียจะเป็นการเขียนป้ายติดหน้าบ้านผมว่าจะมีเยอะนะครับจากนี้ไปครับและรัฐบาลนี้จะทำเฉยในลักษณะที่มองข้ามมวประชาชนนี่งคงไม่ได้ครับกลัวว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นไหมคะเนี่ยผมคิดว่าเงื่อนไขาสาคัญเนี่ย เอย่อยู่ตรงที่รัฐบาลเองกับพรรคเพื่อไทยและกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งเป็นอนันเดียวกันนะครับค่ะเพราะว่ากลุ่มคนที่มาเคลื่อนไหวนี่ผมก็เป็นคนรักสงบและก็อยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญทั้งนั้น,นแต่ว่าถ้าฝ่ายที่ออกมาบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้เนี่ยเสมือนกับท้าไทยแล้วก็มีมวลชนของตัวเองนะครับแต่ผมก็ตอบคําถามผู้สื่อข่าวไปแล้ววันนี้ว่าเป็นหน้าที่นะครับที่รัฐบาลจะต้องดูแลรักษาความสงบเงรียบร้อยแต่ว่าถ้าคุณเกิดอยุค หรือให้ท้ายมวลชนของท่านเนี่ยแล้วยุให้ประชาชนตีกันนี่นะครับรัฐบาลนั่นแหละพรรเพื่อไทยนั่นแหละที่จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นอืมค่ะค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะคุณสาธิตค่ะขอบคุณครับสวัสดีค่ะค ค่ะนั่นก็เป็นคุณสาธิตวงศ์งดองเตยนะคะสอสอตรังของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะผลพ่กน,นี้นะคะคงจะต้องรอก่อติดดูความเคลื่อนไหวที่สภาผูา้แทนราษฎรโดยเฉพาะกับความเคลื่อนไหวภายนอกใน,นนะคะอาคารรัฐสภาค่ะขณะเดียวกันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะนั่นก็คือกลุ่มของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะก็มีการนัดรวมตัวเช่นเดียวกันนะคะโดยเป็นการนัดรวมตัวก,กันที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าในช่วงเวลา13นาฬิกาค่ะก่อนที่จะมีการเคลื่อนขบวนไปยังรัฐสภานะคะโดยพลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อ ทธิปไตยก็ได้กล่าวว่าในวันพรุ่งนี้นะคะได้นัดชุมนุมคัดค้านการเสนอร่างพรบปลองดอกที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงมา้าในเวลา13นาฬิกาซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะมีหลากหลายกลุ่มออกมาชุมนุมซึ่งอุตรรจําลองกล่าวว่าถือเป็นเรื่องที่ดีก็ขอให้มีเป้าหมายเดียวกันในการคัดค้านร่างกฎหมายปลองดอก3-4ฉบับนี้ซึ่งเป็นกฎหมายที่ทำลายชาติ านตีจำลองกล่าวต่ออีกด้วยนะคะว่าในการชุมนุมครั้งนี้เราจะมีการหารือกันอย่างรอบคอบโดยนะคะบรรดาแกนนากลุ่มพัธมิตรนั้นนะคะจะอยู่ที่ที่ชุมนุมและจะมีการหารือกันในทุกขั้นทุกตอนเช่นเดียวกันกับการชุมนุมใน3มครั้งใหญ่ที่ผ่านมาซึ่งทางกลุ่มพัธมิตรนั้นจะมีการดําเนินการทุกอย่างอย่างรอบคอบและจะประสบความสําเร็จถ้าหากมีการดําเนินการทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายแต่การชุมนุมนั้นจะยืดเยื้อหรือไม่ ก็แล้วแต่สถานการณ์ที่ทางแกนนํากลุ่มบัธมิตจะมีการหารือกันและเห็นว่าเหมาะสม เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมการในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะก็ะเชื่อแน่ว่าถนนหลายสายในกรุงเทพมหานครคงจะต้องนะคะติดขัดกันไปตามๆกันและคะ่ะสำหรับการชุมนุมเนี่ยนะคะที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับถนนนะคะที่มุ่งตรงไปยังตัวอาคารของรัฐสภานะคะที่จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะขณะเดียวกันนะคะ,ดดก,ะ,คะกับการเตรียมการในการรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมและประเด็นเรื่องของการรักษาความปลอดภยัยโดยรอบเนี่ยนะคะตัวอาคารรัฐสภานั้นก็เป็นประเด็นที่หลายคนนั้นให้ความสนุกสนใจเพราะฉะนั้นเราจะไปตามติดกันนะคะกับ ความคืบหน้าในประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันจากทางกุณอัตพล์ปิ่นโยผู้สื่อข่าวสายการเมืองของเรานะคะไปตามกันเลยค่ะ ครับคุณผู้ชมครับที่อาคารรัฐสภานนครับในบ่ายวันนี้ก็เรียกได้ว,ว่ามีความเคลื่อนไหวที่หลายคนจับตามองนั่นก็คือการให้สัมภาษณ์ของพลเอกสนธิบุญญรักน์กรินนะครับผู้ที่เสนอร่างพระราชบัญญัติปลองดองเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรโด,ดยพลเอกสนธิเองก็ระบุนะครับว่าร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวนั้นไม่ได้เป็นการล้างความผิดให้กับใครเพียงคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่กระทําความผิดก็ต้องกลับมาลงโทษอยู่ดีขณะเดียวกันทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับรองนายกรัมนตรีก็ระบุว่าการชุมนุมททีีี่่่่่จจะะเเกิดขึ้้้นนนนนในวัพพงืออตตา การยื่นพระราชบัญญัติปรองดองเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ตรวจเองก็จะใช้วิธีการนุ่มนวลในการเข้ามาดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมขณะเดียวกันนะครับก็ยืนยันว่าจะไม่เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นครับ พลเอกสนธิบุญญากรินสอสอพักมาตุภูมิในฐานะประธานคณะกรรมธิการพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาติผู้ยื่นเสนอร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรองดองแห่งชาติต่อสภาผู้แทนรัษฎรกล่าวถึงการยื่นพระราชบัญญัติปรองดองให้สภาผู้แทนรัษฎรพิจารณานั้นเป็นเจตนาที่ดีให้เกิดขึ้นกับความปรองดองกับคนในชาติโดยยืนยันว่าเนื้อหาในนั้นจะไม่มีการลบล้างความผิดให้กับใครเพียงคนใดคนหนึ่งใครที่ทำผิดก็จะต้องกลับมาลงโทษทั้งนี้ยอมรับว่าการเสนอร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว ย่อมมีความขัดแย้งและความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่ระบอบประชาธิปไตยที่ดีก็จะต้องขึ้นอยู่กับระบอบรัฐสภาเป็นหลักทุกวันนี้จะต้องทําให้เกิดความปรองดองให้เกิดขึ้นสําหรับการเยียวยาก็จะต้องทําไปควบคู่กับการสร้างความปรองดอง ส่วนกรณีที่พันตารวจโททักษินชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาเคลื่อนไหวเรื่องของการสร้างความปลองดองนั้นยืนยันว่าตนเองคิดก่อนและทําก่อนพร้อมกับย้ําด้วยว่าทําด้วยความหวังดีกล้าคิดกล้าทําโดยไม่ได้รับผลประโยชน์หรือเสียผลประโยชน์จากพระราชบัญญัติด,ดังกล่าวสิ่งที่อยากทําเป็นประเด็นสุดท้ายนั่นก็คือการสร้างความปลองดองให้เกิดขึ้นกับคนในชาติส่วนจะมีการปฏิวัติหรือไม่นั้นก็เชื่อว่าทหารจะมีความจําเป็นที่จะต้องคิดและไต่ตรองถึงบริบทรอบข้างโดยยืนยันว่าการทำรัฐประหาร19กันยาน 2554ตนเองทําถูกต้องแล้วแต่ในวันนี้ก็จะต้องสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่การทํารัฐประหารนอกจากนี้การที่นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่1ออกมาแสดงความคิดเห็นคัดค้านการยื่นพระราชบัญญัติปรองดองนั้นก็ไม่จําเป็นที่จะต้องชี้แจงเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นย่อมเข้าใจในเจตนารมณ์ที่ดีอีกทั้งความคิดเห็นที่ตรงกับข้อเสนอของบ้านเลข 1, เที่111ผลเอกสนธิย้ําว่าไม่เกี่ยวข้องและไม่จําเป็นที่ความคิดตรงกันจะต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างไรก็ตามเชื่อว,ว่าพระราชบัญญัติปอง ฉบับนี้จะไม่เป็นเงื่อนไขให้เกิดความขัดแย้งรอบใหม่อีกจริงๆแล้วเนี่ยนะวิกฤตความขัดแย้งเนี่ยมันกําลังผ่านเส้่ของความขัดแย้งอยู่ฉังนั้นสิ่งที่เรากําลังทำเนี่ยเรามุ่งในการนี้นาไปสู่การปกครองนะครับความเห็นเรื่อความขัดแย้งทั้งหมดเนี่ยมันแน่นอนว่ามันต้องมีอยู่บ้างในระบอบประชาธิปไตยเรา แต่ว่าอะไรก็ตามในการปกครองในระบบประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องใช้รัฐสภา,าเป็นหลักแปลว่าจะต้องมีการเจ็บมีการประทะกันอีกมัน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 คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะครับบทเรียนมันมีแล้วนะครัแบรบัฐบาลคงไม่ทําอย่างนั้นนะครับบ<ต>อกคงไม่ใช่หรอกครับผมทํามาด้วยความหวังดีณนะวันนี้เนี่ยต้องงานที่จะเห็น เราต้องคิดอยากจะทำเรากล้าที่จะทำแต่ถ้ากล้าที่จะทำส่วนได้มากกว่าเสียไม่ใช่ผมไม่ได้อะไรเลยผมไม่มีอะไรนะผมไม่ได้อะไรของจากกฎหมายไม่มีเลยไม่มีไม่มีไปดูในกฎหมายนี่ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวผมแต่ผมต้องการเห็นประเทศชาติมีความสงบนะครับอันนี้นี่เป็นประเด็นเดียวสุดท้ายจริงๆของชีวิตไม่ต้องการอะไรถ้ามีคำแนะนำอะไรก็ต้องคิดให้ดีนะครับ วันนี้ก็วันที่ผมเคยทํามันไม่เหมือนกันนะต่างกันคนละเรื่องกันเลยวันนี้ท่านมองว่าสิ่งที่ท่านทำมันจช้ค่าปัญญาเป็น่ที่ถูกต้องหรอเปถูกต้อง ยืนยันถูกต้องสิ่งที่ทำวันนี้ก็ถูกต้อง,องแล้ววันนี้จะทําอีกแบบหนึ่งให้เห็นว่าการปรองดองมันใช้วิธีการในกะารเมืองนี้สามารถทาได้นะขณะที่ร้อยตํารวจเอกเฉลิมอยู่บารุงรองนายกท่านตรีกล่าวถึงกรณีที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมจะเดินทางมาคัดค้านและสนับสนุนการเสนอร่างพระราชบัญญ,ญัติปองดองเข้าสู่วาระการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้ว่าการชุมนุมก็เป็นกลุ่มเดิมๆที่เคยออกมาขับไล่คัดค้านพักไทยรักไทยและพรคพลังประชาชนซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะใช้ความนุ่มนวลในการดูแลกลุ่มผู้ชุมมมมนนนุโดยยยืัวว่่าาาจะไีกรใช้คม รุนแรงอย่างแน่นอนเนื่องจากเชื่อว่ากลุ่มทุกกลุ่มก็จะเป็นคนไทยร้วนจากมีความหวังดีกับประเทศไทยทั้งนั้นคงจะไม่มีการแสดงออกด้วยความรุนแรงส่วนกรณีที่มีความกังวลว่าจะมีบางกลุ่มที่เห็นต่างเกิดการประทะก,กันนั้นร้อยตํารวจเอเฉลิมกล่าวว่าตนก็รู้สึกเป็นห่วงถึงกรณีนี้โดยในเย็นวันนี้ตนเองก็จะมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตารวจที่ดูแลสถานที่ให้หลีกเลี่ยงการประทะก,กัน นอกจากนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรได้เตรียมการรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเดินทางมายื่นคัดค้านและสนับสนุนการนำร่างพระราชบัญญัติปลองดองเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้โดยทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ให้สถานีตำรวจนครบันดุสิตเตรียมแผงเหล็กก้านมาตั้งไว้บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาโดยด้านหลังของอาคารรัฐสภา3าได้มีการเตรียมบันไดลิงเชื่อมระหว่างอาคาร3กับบริเวณสวนในพระที่นั่งวิมานเมฆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก ชิกรัฐสภาเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้ที่มาปฏิบัติภารกิจในอาคารรัฐสภาหากเกิดกรณีฉุกเฉินกลุ่มผู้ชุมนุมบุกเข้ายึดอาคารรัฐสภาดังเช่นในอดีตที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับขณะที่การประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นไปอย่างราบเรียบนะครับไม่ได้มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นรุนแรงนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภาช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ ค่ะนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะ,นะคะที่บริเวณสภาผู้แทนราษฎรค่ะและวันพรุ่งนี้น่นะคะเราเองก็คงจะต้องรอกอะติดดูความเคลื่อนไหวนนะคะกันอีกครั้งหนึ่งที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในช่วงวันที่30และก็วันที่31พฤษภาคมที่จะมีการบรรจุนะคะนำเอาร่างพระราชบัญญัติปองดอกนั้นเข้าสู่ที่ประชุมไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวนะคะทั้ง ในตัวอาคารรัฐสภาที่จะมีการประชุมและการอภิปรายกันและขณะเดียวกันก็คงจะต้องเกาะติดดูความเคลื่อนไหวไภายนอกตัวของอาคารรัฐสภาว่าจะยังคงมีกลุ่มพลังมวลชนอื่นๆนะคะออกมาเคลื่อนไหวหรือไม่อย่างไรที่จะมีการเพิ่มเติมกันหรือไม่นะคะช่วงนี้เราไปพักกันก่อน,นสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามกันกันกบเจาะเข่าร้อนลุวงเข่าลึกกันต่อค่ะเจาะข่าร้อน